มาดูความเคลื่อนไหวคดีการเสียชีวิตของคุณแตงโมนะครับเมื่อวานนี้มีความเคลื่อนไหวหลักๆมีอยู่2ด้านด้วยกัน
ค่ะ
ด้านหนึ่งคือการแถลงของตำรวจนะฮะตำรวจภูธรภาคหนึ่งเมื่อวานนี้ก็แถลงถึงความคืบหน้าแล้วก็ท่านได้พูดถึงเรื่องของการตั้งข้อสังเกตก่อนหน้านี้ว่าในวันเกิดเหตุในวันที่เสียชีวิตเนี่ยนะครับบนเรือลำนั้นเนี่ยนะครับตกลงว่าพฤติการทั้งหมดเนี่ยมันมีเรื่องของการนัดหมายคนมีสีระดับนายพล
ค่ะ
มีเรื่องของการค้าประเวณีมีเรื่องของการรับงานด้วยความเคารพนะครับ คือข้อมูลก่อนหน้านี้ก็มีการตั้งคำถามกันเกิดขึ้นแล้วก็เมื่อวานนี้ผู้สื่อข่าวก็สอบถามกับทางตำรวจ
ครับ
คือท่านก็ยืนยันบอกว่าจากการตรวจสอบในเบื้องต้นนั้นไม่พบมีข้อมูลว่ามีการเชื่อมโยงไปเกี่ยวกับเรื่องของการค้าประเวณีส่วนประเด็นอีกด้านคือความเคลื่อนไหวของทนายความของคุณแม่คุณแตงโมครับ ไปดูความเคลื่อนไหวทางคดีกันก่อนนะครับเป็นความคืบหน้าที่เกิดขึ้นเมื่อวานนี้เราสรุปรวบรวมมาความคืบหน้าที่เกิดขึ้นตลอดทั้งวันเมื่อวานนี้ พลตำรวจตรียิ่งยศเทพจำนงครับ โฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติพร้อมด้วยพลตำรวจตรีอุดรยอมเจริญรองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่งครับท่านได้แถลงถึงความคืบหน้าคดีการเสียชีวิตของนางสาวนิดาพัชรวีรพงศ์หรือว่าคุณแตงโมนะครับ โดยตำรวจเนี่ยระบุว่าขณะนี้เจ้าหน้าที่อยู่ระหว่างการรวบรวมข้อมูลในคดีจะมีการแถลงความคืบหน้าทุกวันนะครับหลังจากนี้ เดี๋ยวตำรวจจะเป็นคนแถลง 10:30 น.ของแต่ละวันทุกวันเรื่อยไปจนกระทั่งคดีนี้สิ้นสุดนะครับ โดยท่านระบุว่าณวันนี้เนี่ยนะครับได้มีการสอบพยานที่เกี่ยวข้องไปแล้วทั้งหมด65 ปากด้วยกัน โดยมีการหาวัตถุต้องสงสัยเพิ่มเติมและยืนยันว่าในขณะนี้ยังไม่มีการตัดประเด็นใดทิ้งนะครับ ส่วนประเด็นที่เป็นกระแสข่าวมาในช่วงหลายวันที่ผ่านมาเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับ ว่ามีสมาชิกในเรือเนี่ยติดต่อกับนายทหารระดับชั้นนายพลเป็นคนมีสีระดับนายพล ไปเปิดโรงแรมที่ริมแม่น้ำเจ้าพระยา เพื่อจะนำคุณแตงโมไปพบ แล้วก็ว่ากันว่าเป็นลักษณะของการเข้าข่ายการค้าประเวณี นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นก่อนหน้านี้ เมื่อวานนี้ทางตำรวจภูธรภาคหนึ่งท่านก็ชี้แจง ท่านบอกว่าประเด็นตรงนี้เนี่ยได้มีการตรวจสอบแล้วครับ ตรวจสอบแล้วทั้งคำให้การและตรวจสอบพิสูจน์ทางเทคนิคจากโทรศัพท์มือถือของสมาชิกบนเรือ ไม่พบว่ามีการติดต่อในรูปแบบดังกล่าวครับ ไม่มีการพาไป entertain แต่อย่างใด นอกจากนี้รองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่งท่านเปิดเผยว่ามีการเข้าไปค้นบ้านของนายจ๊อบนะครับ เพื่อไปตรวจสอบไปค้นหาพยานหลักฐานที่เป็นเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ซึ่งนายจ๊อบเนี่ยเป็นผู้นำขึ้นไปบนเรือ แล้วก็ยังมีข้อมูลพบว่าได้มีการทิ้งวัตถุบางอย่างลงไปในแม่น้ำเจ้าพระยา ซึ่งเมื่อวานนี้เราก็รายงาน ซึ่งตามความเคลื่อนไหวตามไทม์ไลน์เนี่ยก็คือช่วงวันอาทิตย์ที่ผ่านมาที่ตำรวจเข้าไปดำเนินการตรวจสอบเก็บพยานหลักฐานเพิ่มเติมที่ไปงมขึ้นมาได้ จากในแม่น้ำเจ้าพระยาเนี่ยนะครับก็ตรงนี้ดำเนินการกันต่อซึ่งท่านก็ระบุว่าขณะนี้ได้มีการส่งตรวจกับทางตำรวจพิสูจน์หลักฐานแล้วครับเพื่อไปตรวจสอบหาสารเสพติดตามการตั้งข้อสงสัยของสังคมครับ
ที่บอกว่าถ้ามันมีประเด็นที่บอกถ้าเขาขึ้นเรือแล้วพยายามขึ้นเรือแล้วทำลายหลักฐานก็เป็นประเด็นที่เราสงสัยอยู่เหมือนกันว่า ทำไมต้องทิ้ง ขวดเหล้าขวดไวน์ขวดเบียร์นะครับไอ้พวกนั้นมันมีสารเสพติดหรือเปล่านี่เป็นประเด็นที่ถูกต้องนะเราไม่ทิ้งแน่นอนนะเพราะว่า ทุกข้อหาทุกประเด็นทุกคนที่มีพฤติกรรมอย่างนั้นนะมันเกี่ยวข้องกับข้อหาเขาทั้งสิ้นอย่างเช่นที่บอกพี่บอกว่าถ้าทิ้งนั่นคือคุณข้อหาคือพยายามทำลายหลักฐานเป็นหลักฐานอะไรหลักฐานคือเจตนาฆ่า หรือทำให้เกิดความตายหรือว่า มอมยาหรือว่าร่วมกันอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นข้อหาทั้งหมดซึ่งอันเนี้ยทนายเขาก็รับฟัง ผมเชื่อว่าการกระบวนการสอบสวนเนี่ยเราทำทุกวันนะแล้วก็เชื่อว่าไม่ช้าอย่างที่ท่านผบ.ตร.พูดว่า เราจะไม่ให้ช้าแล้วก็ไม่ให้สังคมแข่งใครแข่งครับ
ส่วนเรื่องของการแจ้งข้อกล่าวหาเพิ่มกับบุคคลที่อยู่บนเรือนะครับ
ครับ
ขณะนี้ทางพนักงานสอบสวนเนี่ยท่านบอกว่ามีพยานหลักฐานประมาณ50%ครับที่จะแจ้งข้อกล่าวหากับบุคคลดังกล่าว แล้วก็ยอมรับบอกว่าคำให้การของบางคนเนี่ย จริงๆแล้วยืนยันว่าล่าสุดไม่ตรงกับครั้งแรกที่มีการสอบสวนนะครับ
แน่นอนมีการโกหกอยู่แล้ว
การไม่สอดคล้องตั้งแต่ครั้งแรกหรือว่าให้การสอดคล้องกับเรามาจาก
เราถึงต้องเก็บพยานหลักฐานและพยานบุคคลพยานบอกเราที่พี่ให้มาเรื่อยๆอย่างนี้ถึงบอกว่าไม่ทิ้งเลยนะครับขอบคุณที่มาเรื่อยๆอย่างเงี้ย เราจะได้มัดมือเขาเพราะว่า2 คนเป็นผู้ต้องหาแล้วอาจจะมีคนที่3ที่เราพยายามอยู่ก็ได้แต่ว่ายังไปไม่ถึง ยกตัวอย่างนะฮะ ก็มีความพยายามอยู่ว่าใครจะเป็นคนที่3หรือข้อหาที่เพียงพอนั้นพอแล้วหรือยังที่ประมาทตาย
แล้วบุคคลที่สามที่จะถูกอาจจะถูกกล่าวหาตามมาตราโดยประมาทน่าจะมีไหมครับ
ตอนนี้50-50 เพราะพยานหลักฐานผมบอกเลยว่า ยังเก็บรวบรวมแบบเฉียดนะครับแต่ว่ายังไม่กล้าฟันธงว่าจะเพียงพอหรือไม่เพราะผมบอกนะทุกคนมีทนาย มีคนให้ข้อมูลในทางเบื้องหลังแต่หลักฐานทางวิทยาศาสตร์ทางนิติวิทยาศาสตร์พยานบุคคลเนี่ยมันจะทำให้เรามั่นใจว่าสิ่งที่เราตั้งข้อหาไปแล้วเนี่ย เขาจะหลุดหรือไม่และเขาจะฟ้องกลับเราหรือไม่
นี่คือมีการเก็บรวบรวมพยานหลักฐานอะไรต่างๆเนี่ยเป็นเวลาโอ้โหพอสมควรแล้วนะครับยังบอกว่าไปได้ประมาณสัก
ครับ
50% นั่นแสดงว่าตำรวจเองยังมีแนวทางในการเก็บรวบรวมหลักฐานอื่นๆเพิ่มเติม
อืม ครับ
ทั้งพยานบุคคลเองก็ดีพยานผู้เห็นเหตุการณ์เองก็ดีรวมถึงพยานแวดล้อมอื่นๆนะครับเริ่มไปสืบสาวราวเรื่องไปตั้งแต่เส้นทางการเดินทางเข้าและการเดินทางออกจากวันนั้นเป็นต้นมา
ครับ อืม
นะครับ
ตำรวจตรวจสอบทั้งหมดนะครับ โดยเฉพาะอีกด้านหนึ่งก็คือประเด็นในโซเชียลมีเดียที่มีการตั้งข้อสังเกตตั้งข้อสงสัยหรือว่ามีการเผยแพร่คลิปต่างๆออกมาท่านก็นำไปตรวจสอบทั้งหมดนะครับนิติวิทยาศาสตร์เนี่ยจะตรวจสอบได้นะฮะข้อมูลข้อเท็จจริงจะออกมานะครับนี่เป็นความเคลื่อนไหวของทางตำรวจเมื่อวานนี้ซึ่งเดี๋ยววันนี้อย่างที่บอกนะครับว่าหลังจากนี้ตำรวจจะเป็นผู้แถลงต่อเนื่องทุกวันนะครับว่าความเคลื่อนไหวในแต่ละวันเป็นอย่างไรจะได้ฟังจากปากตำรวจนะครับก็เดี๋ยวคงจะได้ตามกันต่อ
ครับ
ส่วนอีกประเด็นหนึ่งนะครับที่เป็นความเคลื่อนไหวเมื่อวานนี้ก็คือนายกฤษณะศรีบุญพิมพ์สวยนะครับ นายกฤษณะนี่เป็นทนายความของคุณแม่คุณแตงโมนะครับ ทนายความของนางพนิดาศิระยุทธโยธินคุณแม่คุณแตงโม เมื่อวานนี้เนี่ยนะครับทนายกฤษณะเนี่ยเข้าพบกับนายสมชายแสวงการประธานคณะกรรมาธิการสิทธิมนุษยชนสิทธิเสรีภาพและการคุ้มครองผู้บริโภควุฒิสภา และพบกับแพทย์หญิงคุณหญิงพรทิพย์โรจนสุนันท์สมาชิกวุฒิสภาครับ การเข้าพบในครั้งนี้ก็เพื่อขอให้ทำการผ่าชันสูตรร่างของคุณแตงโม เนื่องจากว่ายังคาใจ ถึงสาเหตุการเสียชีวิตในหลายประเด็นครับ โดยในวันนี้นะครับจะมีการรวบรวมเอกสารทั้งหมดแล้วไปยื่นให้กับคณะกรรมาธิการอีกครั้งหลังจากที่คุณหมอได้ให้คำแนะนำไป2แนวทาง สิ่งที่คุณหมอให้คำแนะนำแนวทางที่1ก็คือให้ทางครอบครัวเนี่ยไปคุยกับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจครับแล้วให้ตำรวจเนี่ยประสานกรรมาธิการเพื่อมอบหมายให้คุณหมอไปผ่าพิสูจน์ คือทางคุณแม่เนี่ยมอบหมายให้ทนายความบอกว่าอยากจะให้แพทย์หญิงคุณหญิงพรทิพย์ มาช่วยชันสูตรศพอีกครั้งหนึ่งเพราะว่ายังคาใจอยู่หลายประเด็น นะครับ ทีนี้ประเด็นที่2ครับ ทางครอบครัวเนี่ยนะครับจะต้องประสานมายังกรรมาธิการเพราะบทบาทในการชันสูตรศพของคุณหมอนั้นจบลงแล้วนี่เป็นความเคลื่อนไหวซึ่งเดี๋ยววันนี้จะได้เห็นความเคลื่อนไหวกันนะครับ
ครั้งนี้น่าจะถึงเวลาสักทีหนึ่งที่จะต้องทำให้สังคมรวมทั้งสภาตำรวจแห่งชาติได้ทราบสิทธิที่จะรับรู้ของเหยื่อค่ะ คุณแตงโมเป็นเหยื่อ เพราะฉะนั้นญาติของคุณแตงโมต้องรู้เข้าถึงซึ่งข้อมูลนะคะไม่ใช่ความลับในคดีค่ะเพราะเขาไม่ได้อยากรู้หลักฐานเขาอยากรู้ความจริงในคดีเพราะมันเข้าไม่ถึงมันจึงเกิดการต้องมาขอผ่าศพครั้งที่สอง สิ่งนี้เป็นสากลหลักสหประชาชาติเนี่ยบอกเลยว่าเหยื่อมีสิทธิ์ที่จะได้รับรู้และสิทธิ์ที่จะรับการเยียวยา
อืม
ซึ่งทั้งหมดที่จะต้องเป็นขั้นเป็นตอนอย่างที่ผมว่าไปเมื่อครู่เนี่ยก่อนที่จะได้ฟังเสียงของ คุณหญิงพรทิพย์ แพทย์หญิงคุณหญิงพรทิพย์นะครับเพราะว่าคุณหมอท่านไม่ได้อยู่ ในทีมที่ดำเนินคดีนี้ก็ต้องว่ากันไปตามขั้นตอนนะครับทางตำรวจจะว่าอย่างไรเดี๋ยวก็ต้องตาม โดยคุณหมอพรทิพย์ท่านยืนยันนะครับท่านบอกว่าการผ่าชันสูตรรอบ2เนี่ยไม่ใช่เรื่องยากนะครับ ส่วนจะบอกได้ชัดเจนหรือไม่ว่าก่อนเสียชีวิตนั้นคุณแตงโมเจอกับอะไรมาบ้าง เรื่องนี้บอกได้พอสมควรแต่หลักฐานที่เกิดเหตุนั้นก็สำคัญเช่นกัน นะฮะ ทีนี้มีประเด็นความเคลื่อนไหวอีกด้านหนึ่งก็คือเรื่องของคุณสันทนะประยูรรัตน์ครับอดีตนายตำรวจสันติบาลเข้าพบกับพนักงานสอบสวนเมื่อวานนี้เช่นเดียวกันเพื่อขอร่วมเป็นพยานในคดีการเสียชีวิตของคุณแตงโมนะครับเพราะว่าทางคุณสันทนะเนี่ยเชื่อว่าคดีนี้ไม่ใช่อุบัติเหตุ ซึ่งตัวเขาบอกว่าได้ให้ข้อมูลผู้ที่คาดว่าจะมีส่วนเกี่ยวข้องในคดีนี้กับทางตำรวจไปแล้วครับ
อยู่ที่ เขาจะไปสอบสวนไหมเขาจะไปสืบสวนขยายผลไหมนะเพราะบิ๊กเนี่ยกับกลุ่มผู้ที่ อยู่บนเรือเนี่ย ไม่ใช่เพิ่งรู้จักนะถ้าบิ๊กเนี่ยเขาต้องรู้จักกันมาก่อนนะคุณก็ไปตรวจสอบความสัมพันธ์หรือการติดต่อได้ตั้งแต่ก่อนเกิดเหตุนะหรือกระทั่งขณะเกิดเหตุยิ่งชัดเจนแล้วหลังเกิดเหตุ มันก็แค่นี้
ก็คือกรณีของคนมีสีที่ว่าก่อนหน้านี้นะครับกรณีของคุณสันทนะเนี่ยนะครับก็เข้าให้ข้อมูลทีนี้สิ่งที่เป็นความกังวลที่เมื่อวานนี้คุณสันทนะบอกคือแกทิ้งท้ายตอนที่ให้สัมภาษณ์กับสื่อแกบอกว่าตอนนี้รู้สึกกังวล
ค่ะ
ครับ
เพราะว่าตามข้อมูลที่เราบอกคุณผู้ชมไปตั้งแต่ต้นที่นำเสนอเรื่องนี้ว่าทางตำรวจภูธรภาคหนึ่งบอกว่าตรวจสอบแล้วไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับคนมีสีระดับนายพลไม่มีการเชื่อมโยงไปที่เรื่องของการค้าประเวณีเป็นเรื่องของเฟกนิวส์
ค่ะ
นะครับท่านบอกว่าพอตำรวจภาคหนึ่งออกมาบอกอย่างนี้ก็เลยมีความกังวลว่าเรื่องนี้จะสามารถตรวจสอบได้มากน้อยแค่ไหนนะครับ